ดร.สุวินัย พรนวลัย ประธานยุทธศาสตร์วิชาการสถาบันทิศทางไทย ได้เผยแพร่บทความเกี่ยวกับการชุมนุมที่ผ่านมา โดยได้มีการพูดถึงนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าต้องออกมานำม็อบเอง โดยระบุว่าธนาธรถ้าคุณไม่ออกมานำม็อบเอง ผมจะดูแคลนคุณ ตัดเรื่องแพ้ชนะออกไป ตัดเรื่องอยู่หรือตายออกไป ไม่ว่ามองจากแง่มุมเหตุผลใด ถึงเวลาแล้วที่คุณกับปิยบุตรจะต้องออกมานำม็อบเอง ม็อบคณะราษฎร หกสาม คือผลงานชิ้นโบแดงของคุณที่อุตส่าห์บ่มเพาะปลูกฝังความคิดปฏิกษัตริย์นิยมให้แก่พวกรุ่นน้องของคุณมานานนับปีในโลกโซเชียล แกนนำเยาวชนหนุ่มสาวเหล่านี้ ซื่อสัตย์ต่อความคิดปฏิกษัตริย์นิยมที่คุณและเครือข่ายเหล่าอาจารย์ของคุณได้ปลูกฝังเอาไว้มานานนับปี แกนนำเยาวชนหนุ่มสาวเหล่านี้ได้ทุ่มเทอย่างสุดจิตสุดใจตามความเชื่อทางการเมืองแบบปฏิกษัตริย์นิยมของพวกเขาชนิดยอมเอาอนาคตเสี่ยงติดคุกตารางเข้าแลกด้วยความเต็มใจ พวกเขาจงรักภักดีต่อคุณและอุดมการณ์ปฏิกษัตริย์นิยมของคุณอย่างชนิดที่ฝ่ายตรงข้ามไม่กังขาสงสัยในเรื่องนี้ ต่อให้พวกเขาอ่อนหัดด้อยประสบการณ์แค่ไหน อย่างน้อยคู่ต่อสู้ของพวกเขาก็ยังนับถือในจิตใจที่กล้าอุทิศชีวิตให้กับอุดมการณ์ ต่อให้เป็นความเชื่อที่ผิดแค่ไหนในสายตาของผู้คนจำนวนมากในประเทศนี้ก็ตาม คู่ต่อสู้ของพวกเขาแค่เสียดายพลังอันบริสุทธิ์ของคนรุ่นใหม่ที่ถูกเอาไปใช้อย่างผิดๆเท่านั้นเอง เกมแห่งอำนาจที่เป็นเกมเสี่ยงตาย ซึ่งคนที่ระห่ำอย่างคุณก็รู้ดีอยู่แล้วไม่ใช่หรือ คุณจะทอดทิ้งรุ่นน้องของคุณและมวลชนของคุณได้ลงคอเชียวหรือธนาธร ถ้าคุณไม่ออกมาลงถนนนำมวลชนของคุณเองในบ่ายสี่โมงวันนี้ คุณจะถูกพวกเราหยามหยันดูแคลนในความเป็นมนุษย์และความเป็นผู้นำมวลชนในตัวคุณ ตัดความกังวลเรื่องแพ้ชนะออกไปจากจิตใจเถิดธนาธร ตัดความห่วงชีวิตของตนเองออกไปด้วยธนาธร เพราะนักสู้นักรบที่แท้ย่อมไม่พรั่นพรึงต่อความตายอยู่แล้ว การได้จารึกชื่อในประวัติศาสตร์ต่างหากที่สำคัญไม่ใช่หรือสำหรับคนอย่างคุณธนาธร การละทิ้งภารกิจทางประวัติศาสตร์ที่ตนเองเชื่อด้วยความขลาดเขลาต่างหากที่จะทำให้มวลชนหัวเราะเยาะเย้ยถ่มน้ำลายดูแคลนไปอีกนานแสนนาน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย